สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาย่างเลาะสวนค่ะ ตามคำขอ FC เพิ่นขอมาเนาะ เพิ่นขอมาให้พาย่างรอบบ้าน เบิ่งสวนรอบๆ แหน่ว่าซั่น บุ๋มก็เลยอยากจะพามาเลาะเบิ่งสวนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล่ะค่ะ สวนหลังบ้านสำหรับคนมีพื้นที่จำกัด หรือว่าสำหรับคนมีพื้นที่น้อยเนาะค่ะ บุ๋มก็จะเลือกปลูกใส่ในกระสอบ บ่ว่าจะเป็นบักถั่ว บ่ว่าจะเป็นบักพริกเนาะ พุ้น เดี๋ยวบุ๋มจะพาย่างไปเบิ่ง มีต้นบักหุ่งพร้อม ก็จะพาเลาะแปลงไปทางพู้น ปลูกในกระถางค่ะ ประหยัดพื้นที่หน้าดิน นี่ อันนี้ ดินเหลือ ก็ปลูกใส่ในนี่เลย รถขนดินเนี่ยค่ะ มันว่าง กระถางบ่พอเนาะ กระถางบ่พอ ดินมันเหลือ ดินเหลือๆ ขาดๆ แหน่ สิปลูกมันก็กึ่งๆ กลางๆ ค่ะ เพราะว่าต้นกล้าก็ยังเหลือหลายอยู่ เบิ่งค่ะ นี่เห็นบ่ ต้นกล้าบักพริกก็เหลือ กระถางก็บ่พอ บ่พอที่จะแยกออก จะย้ายปลูก ต้นกล้าก็งามๆ เด้ค่ะ เบิ่งนี่ งาม บักพริกกำลังจะให้ดอกแล้ว บัดนี้บุ๋มก็จะยกออกหาแดดค่ะ ยกออกแดด พริกกำลังเริ่มจะให้ดอกในกระถาง ในกระสอบนี่ กระสอบฟ้าๆ ลายๆ นี่ก็เพิ่งจะปลูกใหม่ค่ะ เพิ่งจะปลูกใหม่ได้บ่กี่มื้อ ยังบ่ถึงสัปดาห์เลย บุ๋มจะพาย่างเลาะไปทางพุ้น เพิ่งจะทำความสะอาดแล้วค่ะ หันมาทางนี้ก็จะเป็นบักพริกบักเขือในกระถาง เริ่มติดดอกติดหน่วยแล้ว เนี่ย มะเขือเปราะ มะเขือเปราะคางกบในกระถางค่ะ นี่ ทุกอย่างมีแต่ในกระถางทั้งนั้น เลือกปลูกใส่ในกระถางก็ดี ดูแลง่ายค่ะพี่น้อง ดูแลง่าย ยกเข้ายกออก เวลาแดดจัด แดดจัดก็ปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ เบิ่งก่อนมื้ออื่นแดด 40 เขาสิเป็นจั่งใด สิทนอยู่ได้บ่ มาทางนี้ก็จะแม่นผักอีตู่ ยี่หร่า ก็จะมีอันนี้พร้อมค่ะนี่ พุ้ย ย่อยไปทางพุ้น ชะเง้อ เดี๋ยวพาชะเง้อเบิ่ง ผักไส่ค่ะ กำลังติดดอก เต็มเลย เอาไปใส่อ่อมเนื้อเนาะ ผักไส่ เบียดกันหลายพุ้นน่ะ ผักอีตู่ตัดดูจนเหี่ยน ตัดบ่อยๆ ค่ะ เอาไปแพ็คใส่ช่องฟรีซไว้ เป็นหยังนางฟ้า ฮะ อิหยังคือเป็นพอหล่อแพแหล่ ได้ยินเสียงหยังลูก หืม นางฟ้างง สงสัยได้ยินหมาข้างบ้าน หมาข้างบ้านก็พันธุ์เดียวกันนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเป็นตัวผู้ หาวซั้นแล้วได้ยินเสียงผู้บ่าวอะ พริกกำลังงามมาพี่น้องค่ะ เห็นบ่ ย่างเลาะสวนมันก็ปลูกไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ดีกว่าอยู่ซื่อๆเนาะ มีพื้นที่คนมักปลูกคือว่านั่นล่ะ ทางนี้ก็สิแม่นบักถั่วฝักยาวกำลังออกดอกมาค่ะ กำลังออกดอก เมล็ดเขาเหลือค่ะ เมล็ดเหลือมันก็เลยหยอดลง หยอดไว้พอได้กินพอได้ตำเนาะ สี่ห้าหน่วยก็พอตำแล้วเด้ค่ะ พี้มาทางนี้ก็จะแม่นบักพริก พริกแคเยนสีเขียว พริกแคเยนยาว สีเขียวติดหน่วยแล้วเด้ค่ะ ออกดอกมาก็มี ติดหน่วยก็มี เห็นบ่ นี่ ติดหมากแล้ว หน่วยยาวๆ เผ็ดเผ็ดเด้อ เผ็ด ความเผ็ดเขานี่ เผ็ดคัก นี่ เห็นบ่ สมบูรณ์ดีอยู่ค่ะ ติดดอก ติดดอกทุกดอกเลย ก้านดอกเขาก็เขียวงามดีค่ะ กะว่านี่บ่มีดอกร่วงจักดอกเลยค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างมาทางนี้ แปลงเพิ่งจะรื้อปลูกใหม่ค่ะ รื้อปลูกใหม่ ย่างมาทางนี้ก็มีแต่ในกระถาง แล้วก็จะมีบักเขือ มะเขือม่วง เขือม่วงยาวในกระสอบ ต้นกล้วยที่บุ๋มอนุบาลไว้ ช่วงหน้าฝนที่บานมานะคะ บุ๋มไปขุดออกมา เพราะว่าเหง้าเขาเป็นต้นเป็นดำๆ เป็นเชื้อราเนาะ จุลินทรีย์บางขวด บุ๋มยังบ่มีเวลาเก็บเข้า หรือว่าบ่ทันได้มีเวลาใส่ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงปลูกบักพริกอยู่ ยังบ่มีเวลาบำรุงบำหยัง ปล่อยจุลินทรีย์ตากแดดไว้ เชื้อตายค่ะ 6 เดือนเชื้อเขาก็ตายแล้ว เพราะว่าโดนแดดจัดค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ใส่เชื้อเข้าไปเนาะ บ่ได้ใส่อาหารเข้าไปค่ะ มันก็สิมีบางขวด ขวดดำๆ นั่นก็จะแม่นจุลินทรีย์ EM ค่ะ น้ำ EM ขวดขาวๆ ใสๆ นี่ก็จะแม่นน้ำจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าว เนี่ย ไปทางพุ้น เลือกใส่เอาค่ะ มะยงมะแยงส่วนมาก ถ้าบุ๋มใส่บุ๋มก็จะใส่ขี้เป็ด พวกขี้เป็ด พวกขี้ไก่ พวกขี้ม้านี่ ก็จะส่ำนี้ก็เหลือแล้วค่ะ ส่ำนี้ก็เหลือใส่แล้ว ต้นไม้เฮาก็อยู่ได้แล้ว ต้นไม้พืชผัก แต่ถ้าจะเร่งบุ๋มก็เร่งช่วงเป็นต้นกล้าเอาค่ะ ก็สิมีน้ำหมัก ก็สิอยู่ในถังทางพุ้น พวกน้ำหมัก น้ำหมักพืชผักเศษอาหาร น้ำหมักขี้ม้าอิหยังแหน่ น้ำหมักใบไม้ อยากใช้หยังเราก็ไปเอามาใช้เอา แค่เบิ่งอาการเอาค่ะ หมั่นขยันยามใดก็จั่งใส่ บ่หมั่นก็บ่ใส่ บ่มีเวลาก็บ่ใส่ พืชผักงามอยู่เราก็บ่จำเป็นต้องใส่ เห็นบ่บักเขือนี่ยังบ่ได้ใส่มันก็ยังงาม ยามแลงบรรยากาศทุ่มหนึ่งย่างเลาะสวนค่ะ เอามาทางนี้ก็สิเป็นบัว บัวมันเกิดดอกพี่น้องเบิ่ง เอ้ย บัวเกิดดอก 2 ปีแล้วบ่ให้ดอก เพิ่งแต่ให้ดอกมานี่ เพราะว่าย้ายมาอนุบาลไว้ค่ะ เดี๋ยวจะไปหากระถางมาใส่ไว้ให้เขา ย้ายใส่กล่องสีขาวไว้ ทางนี้ก็เป็นบ็อกซ์คือกัน มีแต่บักหุ่ง เอ้ย บักหุ่งว่าซั่น เป็นบล็อกดิน บ็อกซ์ เพราะว่าเอาดินไปปลูกบักพริกในกระสอบค่ะ ผมก็จะรื้อใหม่คือกัน แปลงนี้บ่ค่อยโดนแดด ปลูกหยังก็บ่ค่อยงาม ผมก็เลยบ่ปลูกบักพริกลงแปลงนี้ ผมก็เลยย้ายดินออก ย้ายดินออก เดี๋ยวจะไปซื้อดินใหม่มาค่ะ ก็เลยผสมดิน ปรุงดินใหม่ เอาดินในนี่นะไปกรอกใส่ในกระสอบแล้วก็ปลูกบักพริกค่ะ ปลูกใส่ในบักพริก เห็นบ่ ในกระสอบนี่ ตากไว้นี่ล่ะ ทางนี้ก็จะเป็นบักเขือพวงที่ปักชำกิ่ง ทางพุ้นก็บักพริกคือกันค่ะนั่น ยังบ่มีหม่องลงคือกัน อ้อยปักชำ มันจะย่างออกไปแล้ว พ่อใหญ่เลาดังไฟ ตะเว็นกำลังจะตกดินค่ะพี่น้อง ยามแลง เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งหลังบ้านค่ะ พ่อใหญ่เฮ็ดหยัง บ่ให้ออกกล้องนำดอก พะวอแพ้แว่ พาย่างไปเบิ่งหลังบ้านค่ะ ไปเบิ่งบักหุ่งเนาะ นี่สำหรับ FC เพิ่นมา เพิ่นบ่ทันได้มาฮอด ผมก็สิพาเพิ่นมาเบิ่ง พู้นมันก็ปลูกบักหุ่งคือกันค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเอาโลดท่านผู้ชม บักหุ่งสุกหน่วยนั้นเหลือไว้หน่วยหนึ่งให้มันสุกคาต้น เดี๋ยวก็จะได้กินละค่ะ หน่วยหนึ่ง หน่วยสุดท้าย ได้กินสุกสามหน่วย ได้เก็บเมล็ดพร้อมค่ะ หน่วยน้อยๆ แน่ๆ บักหุ่งป้อมน่ะ ตำแซ่บ กรอบหวานดีคัก แตกแขนงมาหลายคัก เบิ่งแหน่ค่ะนี่ ผมก็เลยเอาแขนงเขาไว้ อ้อย มีอ้อย มีคอกเป็ด เลี้ยงเป็ดไว้ทางข้างพู้นค่ะ เป็ดใหญ่พู้นแกบๆ อยู่ นี่ อ้อย เป็นอ้อยดำ อ้อยดำเวียดนาม พู้นบักหุ่ง สูงลิบหลี่ ทางนี้ก็ใกล้สิพอได้ตำแล้ว ตำหน่วยน้อยๆ นี่ละมันแซ่บนะคะ เห็นบ่ หน่วยใหญ่กว่ากำปั้นจักหน่อยนี่ กำลังแซ่บ ติดหมากออกหน่วย ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกพี่น้องค่ะ ผสมประสานในบริเวณรอบบ้านเฮานี่ล่ะ ภาพมันอาจจะสั่นๆแหน่เนาะพี่น้องค่ะ นี่ เบิ่งเป็ด เกล็ดเป็ดบุ๋มก็ให้อาหารแล้ว ออกมาทางนี้ก็สิรกๆแหน่ ดูแล บางหม่องก็ดูแลบ่ทั่วถึงเนาะ เฮ้อ เมื่อย เดี๋ยวบุ๋มพาย่างออกไปก่อน ร้อน นี่ก็สิแม่นต้นบักสีดาค่ะ แนวบุ๋มไปถามความรู้กับช่องพี่เพิ่นมาว่าระยะหรือว่าขนาดห่อ วิธีห่อบักสีดาหรือว่าห่อฝรั่งเนาะ เอาประมาณใด เพิ่นบอกว่าประมาณจักเท่าเหรียญ 10 นี่จะพอดีว่าซั่น มันยังบ่ทันได้พอเหรียญ 10 อยู่บักสีดา สีดาขาวค่ะพี่น้อง ผู้เพิ่นเอามาให้เพิ่นบอกว่าบักสีดาไส้แดงว่าซั่น เอามากินมันแม่นบักสีดาขาว บ่แม่นบักสีดาไส้แดง เพราะเขาใหญ่แล้ว เดี๋ยวปีนี้จะมาห่อ ปีนี้ติดหมากหลายอยู่ค่ะ บำรุงเขาหลายๆ เอาขี้เป็ด ขี้มูล ขี้ไก่มาใส่ให้หลายๆ อากาศร้อน ก่อนจบคลิปบุ๋มเอาบักเขือเทศให้เบิ่งก่อน ปิดไปตำหลายเทื่อแล้วเด้ค่ะ ปิดใส่ไปใส่ตำแตงตำบักหุ่ง